อืมอร่อย
ทิวอยากกินอะไรแจ๊บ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 
แล้วตัดผมซะบ้างนะ ผมมันก็ยาวแล้ว
ตัดมันก็สั้นเลย
โอ้ยอุ้ยไอ้ลูกคนนี้นี่ โอ้ย โอ้ย ไอ้เท่ง
โห พวกเธอเป็นฝาแฝดกันเหรอเนี่ย พวกเราไม่ใช่ฝาแฝดแต่เป็นพี่น้องกัน พวกเธอชอบพูดเหมือนกันและพร้อมกันมากเลย ฮะ ก็ไม่พร้อมนะ แล้วพวกเธอก็ขยับพร้อมกันและทำท่าทางเหมือนกันอีก หืม เธอจะบ้าเหรอ ตอนนี้ฉันสับสนไปหมดแล้วนะ
เฮ้ย มาแต่งหน้าอะไรเนี่ยแมวหวง ปากปากในแดงไปแรงไปเปล่าไฟโอ้โห ดูดิไอแรงไอไลเนอร์นะกรีดทำไมแมวลบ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 แมวไฟอุ้ยอายเข้าไฟเอ้ยโอ้แต่งแรงไปแม่แต่งแรงไปแม่เฮ้ยมึงเนี่ยแต่งให้กูแรงไปไหมไฟโอ้ยหนาวหนาวหนาวไปวันนี้เขาไปซื้อปลาทิมมาเนี่ย ว่าจะมานึ่งกินเนอะ
เขาจะกินทอด
นึ่งดีกว่ากินน้ำมันเยอะแล้ว
ไม่เอาเขาจะกินทอด
นึ่งนะนึ่งนะ
ไม่ เขาจะกินทอด
น้ำมันเยอะแล้ว
เขาจะกินทอด
ไปไปเข้าห้องไปเลยเข้าห้องไปเลยเข้าห้องไปเลย
ไม่รู้เขาจะกินทอด
อ้าวเสร็จแล้ว ทอดครึ่งนึ่งครึ่ง จะได้ไม่ต้องเถียงกันเอาไปกินข้าวไปเอานี่จะได้ไม่ต้องเถียงกันเถียงกันอยู่ได้ <laughs> กิน เฮ้ย มันต้องหนาขนาดนี้เลยวะ มันจะถึงอย่างเงี้ยฝ้ายฮะ ต้องเขียนหนาหนาหนาอย่างนี้เลยเหรอ
ไหนลองหลับตาดิ
ให้เมียน้อยอ่ะ มาจ้างเองเลิกกับผัวฮะห้าสิบล้านเองเจ้าไหม
โอ้โหห้าสิบล้าน
อืม
เงินมาผัวไปจบจบๆไป
จะไม่คิดเลยเหรอ
ไม่คิด จบจบๆไปของมา เงินมาของไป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 
คิดหน่อยก็ดี คิดหน่อยคิดหน่อย คิดหน่อย ก็บอกให้คิดหน่อยไง
เงินมาของไปรู้ไว้ด้วย
อืมอร่อย
ทิวอยากกินอะไรแจ๊บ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 บอกว่าอยากกินอะไรแจ๊บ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 พูดฟังไหมเนี่ย
กับข้าวมาแล้วจ้า
โอ้หิวพอดี
น่ากินเปล่า
กำลังหิวเลย เอาแล้วข้าวละหิวหิวหิวเร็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 ว
เดี๋ยวไปตักข้าวก่อน เออเฮ้อข้าวไม่ได้กด
มีใครเคยเป็นเหมือนพวกเราบ้าง
ใครเรียกกูวะก็ไม่มีนี่หว่า ไฟ รักนะเว้ย รักที่สุดในโลกคิดถึงที่สุดในโลก มาหอมแก้มทีดิหืมถึงใจ
แนว แนวไหนวะน่ากลัว ทิวหยิบขนมข้างไข่ให้หน่อย
ฮะ ข้างไข่เหรอ
อืม
ไม่เห็นมีเลยข้างไข่อ่ะ
ข้างไข่บนหลังตู้เย็น
แล้วก็ไม่บอกให้ชัดๆว่าข้างไข่อะไร โอ้ยเอาไป
ไข่อะไรจะไปอยู่ตรงนั้นเล่า
ใครไปรู้ล่ะ
ขนมอะไรจะไปอยู่ข้างไข่นั่นหรอ
ไป
อะไร
ถ้าเองจับได้เขาคุยกับผู้หญิงคนอื่นน่ะ เองจะทำไงเขาวะ
อะไรนะ
ถ้าเองจับได้ว่าเขาอะคุยกับผู้หญิงคนอื่น เองจะทำยังไงกับเขา
มึงรอกูตรงนี้แป๊บนึง มึงรอกูตรงนี้แป๊บนึง มึงรอนะ
ไปไหนวะ
มึงรอ
เอาเงินไงเอาเงินไง
มึงรอกูก่อน รอกูก่อน
อะไรของมันวะ เอาอะไรนะ
ไป
เอา
ออกไป
อะไร
ออกไป ออกไปให้ไว
อะไรวะ
ออกไป
พูดอันนี้ก็ไม่ได้เลย
เงินในตัวไม่ต้องเอาไปสักบาท ไม่ต้องเอาไปเลยเงินไม่ต้องเอาไปสักบาท ไปในตัว อยากไปไปในตัว เออ
การโกหกเมีย เมื่อตายไปอ่ะจะตกนรก แต่ถ้าสารภาพตอนเนี้ย จะตายในทันที อ๋อฝ้ายกูมีอะไรสารภาพอ่ะ คือเมื่อคืนเนี้ยไอ้คนที่ทักมาหามันไม่ใช่เพื่อนกูหรอก มันคือกิ๊กกู
ไอ้สัส
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยเขาสั่งตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว
อืม
โอ้โห เมื่อสมัยวัยรุ่นน่ะก็นักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไรเนี่ย
อืม โดนอะไรปะ
เมาตกรถเมล์แถแต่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 ไหลฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
เฮ้ยฝ้ายสิวขึ้นปากว่ะแสดงว่ามีคนแอบชอบหรือเปล่าวะเนี่ยเนี่ย
โอ้โหอย่าว่าแต่ปากเลย หน้าเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้สิวขึ้นอยู่แล้วเทียวโอ้ยังคนก็แอบชอบทั้งประเทศแล้วเต้อย่าหาพูด ว่ะ
ไอทิวเข้าห้องน้ำนานเกิน เดี๋ยวเราจะแกล้งมันว่าเถ้าแก่มาแล้ว
ไอ้ทิวมึงเข้าห้องน้ำนานเกินไปแล้วเนี่ยเขาแก่มาแล้วไอ้เหี้ยเขาแก่มา อุ้ย ไอ้สัสกูหลอกกูหลอก
หืมหลอกกูเฮ้ย
ไอ้ทิวห้องน้ำพังเลยไอ้เหี้ย
พังหมดเลย อ่า
โดนด่าไหมเนี่ย
ทำไงเนี่ย ถ้าเรารวยอ่ะ เราจะซื้อเมียสิบคนมาอยู่กับเรา ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะ
ตายอย่างเดียวมึงจะเอาไหมฮะ ไม่เป็นอย่างฟันเอ้ยหยุดยังให้ฟัน
เอ๊ะหมอไฟแม่บอกกี่ทีแล้วฮะ กินข้าวไปเนี่ยอย่าร้องเพลง
ทำไมอ่ะแม่
นี่เดี๋ยวมึงจะได้ผัวแก่ในโบราณเขาว่าไว้เนี่ย
แล้วแม่รู้ได้ไง
มึงจะดูพ่อมึงที่หน้า
ไม่ทันแล้วแม่อะ
ป้ายอันนี้บ้านยังเรียกเลย
ปลาเห็ด
ทอดมัน
ปลาเห็ด
ทอดมัน
ก็บ้านกูเรียกปลาเห็ดอะ
เออกินก็กินกินกินข้าวกินข้าวไปเถอะก็ไปเถอะเฮ้ยตัวเอง
ว่า
ตัวเองรู้ปะนมเนี่ยทำไมอร่อยจังวะ แล้วก็ทำมาทำไมเล็กๆอยากดิ
อยากรู้ปะ เขาทำมาให้หมาถาม เอามึงยื่นกูทำไมเนี่ย
เขาไม่ได้ทำให้ควายกิน เขาทำให้คนกิน
เอาไอ้นี่ อะไร
ถ้าเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะ เราก็ไม่ต้องมาทำงานลำบากอย่างนี้หรอกว่ะ
เออดิ
เออถ้าถ้าถ้าถูกเองจะเอาอะไรอ่ะ
บานสักบานสักหลัง รถสักคันบีเอ็มบีเอ็มสักคัน เอสพันสักคัน ว่าจะซื้อหรือยัง
เออ ยังไม่ซื้อเลย
มึงถามเพื่อ ไปไปไปหาทำไหม
ไอ้ตัดหน้าม้าทำไมลำบากใช้ชีวิตลำบากจังวะ ขี่รถก็กลัวหน้าม้าแตกลองปล่อยดิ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 
ไม่เอา
ปล่อยดิปล่อยดิ
ไม่เอา
โอ้ดูดิไม่ต้องกลัวหน้าม้าแตกอ่ะ ปล่อยดิปล่อยหน้าม้าแตกดิ
เออ
หน้าม้า
อุ้ยผู้ชายเดินผ่านอ่ะ
ไม่อยากเจ็บจิ้มเลยยิ้มให้พี่ โอเคนะ
โอ้โห ไอทิวมันก็ถ่ายขายยาวๆดิติ
มึงจะให้กูถ่ายขายาวได้ยังไง มึงเกิดมาเตี้ยเนี่ย มึงมาโทษกองโทษคนถ่ายไม่ได้หรอกอะไรวะ เกิดมาเตี้ยแท้.